โอเคครับ สวัสดีครับขออนุญาตถามอาจารย์อัศวินนะครับ ว่าห้องเนี้ยครับวันที่อาจารย์อัศวินมาผมไม่แน่ใจผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่าเราจะทำฝ้าห้องนี้เป็นยังไงครับ อันนี้ขออนุญาตเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือเราจะตีฝ้าเนี่ยครับอย่างนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราจะไม่ตีตรงไปอย่างนี้ เราจะเอาดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นไปแล้วค่อยตีฝ้าตืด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 ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วค่อยลงมาแล้วก็ตีฝ้าจากตรงนี้นะครับ ยาวมาถึงตรงนี้ ซึ่งนี้ต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีพื้นที่นะครับ ถ้าเกิดเราทำฝ้าชิดคานเลยนะครับจบแล้วนะครับ รวมถึงปูกระเบื้องเนี่ย 2.58 เมตรนะครับ ส่วนตรงเนี้ยครับ เราจะต้องทำฟินออกมานะครับ เพื่อจะให้มันรับกับฝ้านี้นะครับ เพื่อจะปิดตรงนี้นะครับ ส่วนตรงเนี้ยครับความสูงนะครับจากฝ้านะครับ จนถึงพื้นที่มีกระเบื้องแล้วจบนะครับ ครบจบเลยเนี่ยอยู่ที่3จุดเท่าไหร่นะ 3.10 ครับ 3.10แต่ว่าปัญหามันคือเราก็ต้องทำ coring ตรงนี้ใหม่ เพื่อจะซ่อนตัวไฟอะนะครับเนี่ยฮะเพื่อจะเทปูนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้แล้วก็ปัญหาที่มันมีก็คือสมมุติว่าในกรณีที่ถ้าเกิดเรายิงฝ้าเท่ากันหมดเลยนะ 2.55 2.58 นะครับ เท่ากันหมดเลยจากอันนี้มาถึงตรงนู้นเนี่ย เราจะไม่สามารถทำฝ้า drop ที่มันเป็นในรูปลักษณะนี้ได้นะครับ ในตามแบบนะครับ เราลองมาดูแบบก่อนนะดู perspective ตัวนี้ครับเราจะทำไม่ได้เนี่ยนะฮะตัวนี้ครับเราจะทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับเราจะทำไม่ได้ แต่ว่าคำถามก็คือมันจะมีตัวคั่นนะครับ เป็นเหมือน room divider ตรงนี้ที่เป็นผนังมวลเบานะครับ ซึ่งเตียงก็อยู่ฝั่งนี้ แต่ในกรณีที่เราทำฝ้าไปสูงขนาดนั้นแล้วเนี่ย ตัวครึ่งวงกลมอะครับ ครึ่งวงกลมขออนุญาตนะครับ ครึ่งวงกลมตรงนี้ครับ ที่มันอยู่ในแบบมาดูแบบ ที่มันอยู่ในแบบนะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้ครับ ที่เราจะ drop ฝ้ามาเป็นรูปเนี่ยครับ เป็นเหมือนรูปแก้วน้ำตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับ เราก็จะทำไม่ได้ เพราะว่าฝ้ามันคนละระดับกันนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราทำที่กั้นแล้วมีเตียงตรงนี้ก็อาจจะไม่ต้องมีไหมครับ หรือว่าเราจะแก้ตรงนี้ยังไงนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นคำถามอาจารย์สุวินด้วยครับ ขอบคุณมากครับ